โอ้เราไปเจอกระเป๋าหรู
นี่มันกระเป๋าแบรนด์เนมนี่
แล้วเป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เงินไปเลยเป่าเย้ง
มีใครพบกระเป๋าสตางค์ของครูบ้างไหม ครูวางไว้ตรงสแตน
โอ้ยอุ้ยโทษทีตุลา โอ้ยดุนเจ็บตูดมาเลยเนี่ย โอ้ เฮ้ย
เอ้ยโยนบาสให้หน่อยดิ
อ่ะ
ขอบใจ
โอ้ย ของแท้เลยปะเนี่ย อุ้ย
อุ้ยของแพงเลยอะแล้วมันของใครอะ
ไม่รู้ดิเปิดไหม
เอาดิจะได้รู้ว่าเป็นของใคร
ว้าว
เอาเลย
โอ้
เงินเต็มเลย
แต่มันก็เห็นมีแต่เงินอะไม่เห็นมีบัตรอะไรเลย
เนี่ยจะเป็นฟ้าประทานให้เรา อืม ใจเย็น มันอาจจะมีกล้องซ่อนอยู่แถวนี้ทดสอบสังคม มันดูก่อน
เฮ้ยไม่มีหรอก เราว่าเราไปถามพวกนั้นกันไหม
ไปดิ ไปไปไป
เฮ้ย สองคนนี้มันทำอะไรกันอยู่นั่นนะ ไม่เข้ามาเล่นบาสสักทีอ่ะดูมีพิรุธแปลกๆดูดีกว่า
พี่ขโมยโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกอ่ะ
ใช่หรออีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพวกเธอดูนี่ดิ เราไปเจอกระเป๋าหรู
นี่มันกระเป๋าแบรนด์เนมนี่
ใช่ ไม่ใช่ตัวมาเหรอ เงียบๆดิ เราไม่ได้ไปขโมยมามันตกอยู่ข้างล่างไม่รู้ของใครอ่ะ
ใช่เปิดกระเป๋าดูอ่ะก็ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรเลย แถมยังไม่มีชื่ออีกอ่ะมีแต่เงิน
ไหนขอดูหน่อยดิ
อืม
นี่ของจริงแน่นะไม่ใช่ของปลอมอ่ะที่มีคนวางไว้แล้วขโมยอ่ะ
โถไม่ใช่หรอก
แต่มันไม่มีอะไรบอกว่าเป็นของใครเลยนะเว้ยถ้าเราวางไว้ที่เดิมอ่ะมันก็อาจจะหายไปเฉยๆก็ได้ เสียดายแย่เลยนะ
ถึงจะคืนก็ไม่รู้จะคืนให้ใครและถ้าเราคืนผิดคนล่ะคนอื่นก็อ้างเป็นเจ้าของได้
งั้นเอาอย่างนี้ไหม เราเป่ายิงฉุบกันใครชนะ ได้เงินไปเลย
จะเล่นแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ยก็ดีนะแฟร์ๆทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
เป่ายิงฉุบ
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยโทษทีลืมตัวไปเลย มาดิ
มาดิ เป่าเยงชุบ นี่เราชนะจริงเหรอเนี่ย
โอ้ยเซ็งอ่ะ
รออะไรอ่ะเอาไปดิ ฟ้าฟ้า
เราจะเอาไปดีจริงเหรอเนี่ย เจ้าของอาจจะลำบากอยู่ก็ได้อาจจะหาอยู่ก็ได้เงินตั้งเยอะสงสารเจ้าของนั่นเนี่ย แต่เจ้าของตอนเนี้ยอาจจะไปหาที่เดิมอยู่ก็ได้เราแบบนี้มันไม่ถูกอ่ะ อ่ะกินเลยครับ มามามา
โอ้ยของฟรีของฟรี
ชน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 
อืม
มาเชิญมาเชิญ
ชนชนชน
อือหือ อืม
อืม
มีใครพบกระเป๋าสตางค์ของครูบ้างไหม ครูวางไว้ตรงสแตน
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ใกล้ตรงสแตน เหรอ
ถ้าครูมาเห็นนะ เราตายหมู่กันแน่ ทำไงดีอะ
อับดุลเหลือเงินเท่าไหร่ ควักมาให้หมดเลย
เหลือพันกว่าบาทอะ
งั้นเราคืนแค่พันกว่าบาทนั่นแหละ
แล้ว ถ้าครูถามว่าทำไมเหลือเงินแค่นี้อ่ะ
หรือว่าเราควรจะบอกเขาว่าเราเจอแค่กระเป๋าอย่างเดียวไหม
หรือว่า เราควรทำแบบสายลับอะเอากระเป๋าไปวางที่เดิมแล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นสนใจปะ
แล้วถ้าครูเช็คกล้องล่ะ ทำยังไงอ่ะ โดนเรียกผู้ปกครองเลยนะ
งั้นถ้าเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะใส่มาให้หมดเลยใส่กระเป๋าตังค์ครูไว้
อืม
โทรศัพท์
ฮึบ
เฮ้ย
ไม่มีเลย
นี่เลยอ่ะ
เราก็ไม่มีอ่ะ
เอ้า มีแค่นี้เหรอไม่น่ารอดอ่ะ
เฮ้ยทุกคน เรามีอีกวิธีหนึ่ง เราก็เขียนโน้ตแผ่นน่ารักน่ารักว่าเราเจอวันนี้แล้วเราก็ไปวางไว้ที่โต๊ะเขาแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นคนเขียนอะได้ไหม
อืมก็ดีนะ
อืมก็ดีอ่ะ
โคตรฉลาดเลยอับดุล
ปล่อยไปไหนอะ
เป๋า
งั้นเราเขียนก่อนนะ เป็นไงบ้างตุลา
ผ่านได้มาแบบเรียบเนียน
โอ้ย
ไป
เอาเถอะ
โอ้ยจริง
เจอวันนี้ขอคืนโดยไม่ประสงค์ออกนาม ใครเป็นคนเอามาคืน ฉันถามว่าใคร
เออพวกเราเจอกันเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วเงินในกระเป๋ายังอยู่ครบไหมเนี่ย เงียบทำไม ฉันถามทำไมไม่ตอบ
เหลือประมาณพันกว่าบาทค่ะ
ไหนดูสิ เอกสารก็ไม่มี เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของใคร
ฮะ มันไม่ใช่ของครูเหรอครับ ที่ประกาศว่าหล่นหายตรงแดน
ไม่ใช่ของครูสีแดงลายการ์ตูนนะ
แล้วที่พวกเราทำมาทั้งหมดเพื่อ
โอ้โห
แต่พวกเธอทำถูกต้องแล้วแหละที่เจอของแล้วเมื่อคืนครูอ่ะเดี๋ยวครูจะประกาศหาเจ้าของให้นะ
งั้นงั้นขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไอเด็กพวกนี้ทำไมแปลก
โอ้ กลายเป็นคนดีเฉย
อย่างงงเลย
ขอความร่วมมือคุณครูและนักเรียนทุกคนครับ หากท่านใดพบกระเป๋าหลุยส์สีน้ำตาล ขอความกรุณาช่วยส่งคืนที่ห้องผู้อำนวยการด้วยครับ
อันเนี้ย ซวยของแท้
And ยังยังไม่ action
ยังเลย
ได้ฟังข่าวล่าสุดปะ ครูมนได้ ได้ฟังข่าวล่าสุดปะที่ครูมนโดนคอลเซ็นเตอร์หลอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cut
มันอมทิชชู่เข้าไปเลย
ไอหมูเด้งมันทำอะไรวะ
ใครก็อ้างเป็นเจ้าของ
เอาตั้งแต่แรกครับ
ถึงจะคืนก็ไม่รู้จะคืนให้ใคร ถ้าเราอ้างโอ๊ยถึงจะคืนก็ไม่รู้จะคืนให้ใครแต่ถ้าเราคืนผิดคนล่ะคนคนอ้างก็อ้าง
ใครอ้างก็อ้างว่าเจ้าของได้
งั้นเราคืนให้แค่พันกว่าบาทนี่แหละ
มันก็เรียนแบบนั่นแหละ
นั่งอยู่แล้วนี่
เทคเดียวเทคเดียว หรือว่าเราควรทำแบบ
ผมนั่งวะ
พี่ผมนั่งถ่าย ผมว่ายาวนะ
ไม่ยาว
งั้นถ้าเรามีเงินเท่าไหร่ใส่มาให้หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านั่งเหมือนกันครับ น่าจะนานเหมือนกัน
แล้วก็เราก็ไม่ได้ไม่มีจุดประสงค์แล้วก็เราก็คืนเขาได้ไหม
พูดอะไร
นั่งเลยนั่งเลย ยาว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 นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลยยาวยาว
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
Stand up please come on baby
and action
ก็เขียนโน้ตน่ารักน่ารักว่าเราเพิ่งเจอวันอ่าเอาใหม่
ยาวเลย
ก็เขียนโน้ตน่ารักลั่น
Action
ก็เขียนโน้ตน่ารัก
น่ารัก
เอ้ยมาตอนเนี้ย ก็เขียนโน้ตน่ารัก
รอก่อน and action
แล้วก็เขียนโน้ตน่ารักน่ารักว่าเราไม่ได้ตั้งใจเอาไปแล้วเราก็เพิ่งเจอวันเนี้ย โอ้น่าจะให้อภัยเราแล้วมั้ง
อ่ะแล้วไม่ประสงค์ออกนาม
มันส่งออกน้ำอ่ะ
เราเขียนโน้ตเล็กๆเอ๊ะ
เล็ก
เรื่องคำว่าน่ารัก
and
เรา เราเขียน
and พี่มนต์เห็นพี่มนต์
มีเรื่องเดียว
นั่ง
ไอ้อ้วน ไม่กลับบ้านนะ
มามามา
ไม่จะด้วยหัว
ไม่มันเจอหน้ากันไม่ต้องสะดุ้งเลย
ฉันถามทำไมไม่ตอบ
เราเจอกัน
ใช่เจอไปแล้วประมาณพันกว่าบาทค่ะ
เหลือประมาณ
ไม่ต้องแลบลิ้น
เอ้าก็ไม่ไม่แลบ
ไม่ต้องแลบพี่ล้อเล่นเฉย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ